สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับราชสีห์ประดับยนต์นะครับ ผมเฮียเอราชสีห์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ เป็น Jazz GD นะครับ Jazz GD เป็นตัวแรกเลยครับ มาติด keyless push start เนี่ยเป็นรีโมททรง Honda สวยๆอย่างนี้เลยครับ ลูกค้าเห็นป่ะ สวยๆเนี่ยมีกุญแจสำรองอยู่ในนี้เลย ลูกค้าต้องไปกัดเองนะ ครับ มีกุญแจสำรองอยู่ในนี้เลย ครับ มีกุญแจสำรองอยู่ในนี้เลยครับ ก็เนี่ยครับ Honda รุ่นไม่มี อีโม รุ่นมีอีโมก็ราคาก็จะถูกกว่ารุ่นมีอีโมนะครับครับก็ต้องมาดูกันว่ารุ่นไหนมีบ้างไม่มีบ้างครับ ทีนี้มาดูครับ Honda ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดาครับเป็นรุ่นธรรมดาไม่มีการขโมยนะครับ ลูกค้า ฉะนั้นเวลาล็อก มีเสียงไม่มีไฟนะครับ มีเสียงไม่มีไฟนะครับ เวลาล็อกมีเสียงไม่มีไฟใครล็อกก็เหมือนกันครับ มีเสียงไม่มีไฟ มีเสียงไม่มีไฟครับ มีเสียงไม่มีไฟครับ มีเสียงไม่มีไฟ ลูกค้า ถ้ามีโอกาสไปโดนปุ่ม แบบนี้ เนี่ย ปุ่มเสียงมันจะหายนะครับ ลูกค้าเห็นป่ะเสียงมันจะหาย ลูกค้าเอาคืนได้ด้วยการกดคลายล็อกแล้วกดเปิดท้ายอย่างเงี้ยเสียงก็จะมา สตาร์ทด้วยรีโมทครับทุกรุ่นสตาร์ทด้วยรีโมทนี่คือกดปุ่มล็อกค้างไว้ ล็อกค้างไว้6วินาทีนะครับ ล็อกค้างไว้6วินาทีติดเลย เหมือนกันครับในขณะที่รถสตาร์ทอยู่ รถจะล็อกนะครับ ลูกค้ารถจะล็อกครับ ลูกค้าต้องคลายล็อกเข้ารถลูกค้าต้องคลายล็อกเข้ารถ ครับโอ้ฮอนด้า รีโมทสวยๆครับรีโมทสวยๆ keyless สวยๆปุ่มสตาร์ทเนี่ยแจ่มๆเลยแจ่มๆเลยครับ ทีนี้ เมื่อเรา เข้ารถแล้ว ต้องดับที่ปุ่มเท่านั้นนะครับ ลูกค้าดับที่รีโมทไม่ได้ละ ครับ เหมือนเดิมครับของเราสตาร์ทได้3วิธีสตาร์ทด้วยรีโมทยืนสตาร์ทจากข้างนอกกดแช่ไว้ประมาณ6วินาที ครับ เหมือนกันครับ เวลาดับก็เหมือนกันถ้าไม่เหยียบเบรกก็ประมาณ6วินาทีครับ แต่ถ้าเราเหยียบเบรกแล้วเนี่ยเข้าไปเหยียบเบรกเนี่ยครับ เรากดเลยไม่ต้องแช่ครับกดเลย กดเลยไม่ต้องแช่ปั๊บเนี่ย ครับ ทีนี้มันก็จะได้เรื่องเหยียบเบรกล็อกครับลูกค้า ประมาณสัก1 นาทีนะเหยียบเบรกล็อกนะ ดูนี่แล้วกันครับ เหยียบเบรกผมเหยียบเบรกฟึบ ยังล็อกแล้วเห็นปะครับ เหยียบเบรกล็อกแล้วเราจะได้ระบบเหยียบเบรกล็อกด้วยเลยรถที่ไม่มีระบบเหยียบเบรกล็อก รถที่ไม่มีล็อกด้วยความเร็วเราจะได้ระบบล็อกแบบนี้แล้วก็ ดับเครื่อง เห็นป่ะคลายล็อกให้เลยคลายล็อกให้เลยครับทีนี้สบายสบายเลยหรูหรา หรูหราหมาเห่าเลยครับหรูหราหมาเห่าเลยครับ สบายสบายเลย ระบบล็อกอัตโนมัติเราเพียงแค่ถือรีโมทไว้เนี่ยเดินออกจากรถเนี่ย เดินห่างรถเนี่ยครับ รถจะล็อกให้เองน่ะล็อกละครับ พอเราเดินเข้าใกล้รถ รถก็จะคลายล็อกให้เลยรถก็จะคลายล็อกให้เลย เห็นป่ะครับเห็นป่ะครับ ระบบนี้เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมานะครับระบบนี้เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมา คือ มันล็อกเลยปิดประตูปุ๊บรถล็อกเลยก็คือฐานรีโมทอ่อนฐานรีโมทอ่อนลูกค้าสามารถยกเลิกระบบล็อกอัตโนมัติได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มล็อกคลายล็อกค้างไว้ลูกค้าฟังเสียงนะ ไม่ใช่เสียงนี้นะ ใหม่ครับผมกดอะไรไม่ดีครับผมกดไม่ดีเอาใหม่ ล็อกค้างล็อกค้างไว้ เนี่ยครับยกเลิกอันนี้ยกเลิกแล้วครับลูกค้ายกเลิกแล้วระบบล็อกอัตโนมัติยกเลิกแล้ว ถ้าลูกค้าจะเอากลับคืนก็ลูกค้าก็กดที่เดิมครับ ยัง เนี่ยครับเอาคืนกลับคืนก็จะเป็น ล็อกอัตโนมัติใช้ได้เหมือนเดิมครับลูกค้า ครับจบแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ